สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ลุงป้าแฟนคลับที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ Merry Christmas ค่ะ วันนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะคะ สองพันยี่สิบ วันนี้นะคะ ตื่นเช้ามาค่ะเพื่อนๆอย่างที่เกดได้โพสต์ให้ชมในคลิปที่แล้วเนาะเรื่องน้ำท่วมข้างล่างนะคะ เมื่อเช้านี้ตื่นเช้ามาเกดก็ลงไปดูน้ำแล้วก็ไปจัดการน้ำก่อนที่จะมาทำอย่างอื่นเลยนะคะ วันนี้ทั้งวันก็จัดการน้ำในช่วงเช้าแล้วก็มาทำอาอาหารทำดินเนอร์ให้กับคุณสามีแล้วก็ให้เพื่อนคุณสามีมาทานที่บ้านด้วยนะคะ เกดก็จะนำภาพบรรยากาศวันนี้มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ก่อนอื่นเกดก็ต้องเออขอขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าแฟนคลับทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามามีคอมเมนต์นะคะ Merry Christmas ก็คือซาบซึ้งในน้ำใจของทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ แล้วก็คำแนะนำดีๆนะคะ เกี่ยวกับการ <laughs> ทำยังไงให้น้ำข้างล่างเนี่ยมันหายไปวิธีจัดการกับน้ำข้างล่างบ้านนั่นแหละนะคะ ก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เกียรติด้วยดีเสมอมานะคะ ที่อยู่ด้วยกันตลอดมานะคะ ขอขอบพระคุณซาบซึ้งในน้ำใจมากๆค่ะเพื่อนๆคือเป็นอะไรที่ภูมิใจแล้วก็แบบคือไม่เคยคิดไม่เคยฝันไม่คาดฝันว่าจะมีเพื่อนๆพี่น้องเอ่อที่ไม่เคยรู้จักนะคะ แต่ก็ เอ่อมาเป็น เหมือนกับญาติพี่น้องคนหนึ่งเลยนะคะ <laughs> คือติดตามแล้วก็ให้คอมเมนต์แบบเป็นกำลังใจที่ดีมาตลอดเลยนะคะ ทุกๆท่านเลยค่ะ ต้องขอขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ ก็ในวันคริสต์มาสนี้ก็ขอพรนะคะ จากพระเจ้าขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีความสุขกันทุกๆคนสุขภาพแข็งแรงห่างไกลจากโควิดนะคะ ชมบรรยากาศกันค่ะ นี่คือตอนเช้ามืดที่เกดตื่นขึ้นมานะคะ สามีนอนอยู่บนโซฟาเขาก็เปิดทีวีไว้นะคะ เพราะว่า <laughs> คือเขานอนแล้วเขาก็ต้องคอยลงไปดูน้ำด้วยนะคะ แกก็ไม่ได้นอนหลับดีทั้งคืนนะคะ แกก็นอนอยู่บนโซฟานั่นแหละนะคะ นี่ก็เป็นต้นคริสต์มาสก็มี card นะคะ ได้ card จากบอส แล้วก็ card เกดซื้อให้สามี แล้วก็อันนี้เป็น card ตั้งแต่วันที่เอ่อเป็นวันครบรอบแต่งงานของเรานะคะ อันนี้ก็เป็นของขวัญนะคะ ที่เกดซื้อให้กับคุณสามีนะคะ แล้วก็สามีซื้อให้ด้วยค่ะ นี่คือสองถุงที่สามีซื้อให้นะคะ เดี๋ยวเกดจะพาเปิดให้ชมนะคะว่าได้อะไรนะคะ เช้านี้เต็มเลยค่ะเพื่อนๆ อ่วมเลยค่ะ เช้านี้วันนี้งานหนักค่ะ คริสต์มาสนะคะ ฉลองคริสต์มาสหนักค่ะ หลังจากที่เมื่อคืนนี้พวกเราก็ได้ สูบน้ำออกไปเยอะแล้วนะคะ <laughs> ตื่นเช้ามาดูนี่อ่วมเลยนะเพื่อนๆอ่วมเลยค่ะ นี่งานหนักเลยนะคะ เข้าไปทุกที่เลยนะคะ เมื่อคืนยังบอกว่าทางฝั่งนู้น เอ่อไม่ท่วมนะ แต่วันนี้คือท่วมหมดค่ะนะคะ แล้วก็มีในห้องฝั่งนู้นอีกนะเพื่อนๆที่เพื่อนๆเห็นเป็นประตูทางเข้าตรงนู้นก็ก็เต็มนะคะ เต็มมันเป็นห้องใหญ่นะทางฝั่งนู้นนะแต่ไม่มีอะไรหรอกค่ะแต่ก็คือเต็มนะคะ จะต้องจัดการน้ำนะคะ อันนี้คืองานใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเกดจะไปหา sandbag นะคะ มาอุดรูค่ะ ที่น้ำเข้านะคะ ที่เพื่อนๆแนะนำมาก็จะทำไปก่อนนะคะ รอจนกว่าจะมีคนมาทำอุดเจาะเป็น หลุมนะคะ แล้วก็จะฝังปั๊มลงไปนะคะ ซึ่งเกดก็เห็นบ้านลูกค้าได้หลายคนที่เขาทำนะคะ เวลาที่มีน้ำเข้านะคะ การสูบน้ำออกไปโดยอัตโนมัตินะคะ ก็ต้องรอค่ะ ต้องหาคนมาค่ะมาทำให้ ตอนนี้ก็จะไปหากระสอบทรายอย่างที่เพื่อนๆแนะนำมาอุดก่อนนะคะ ปั๊มก็ทำงานทั้งคืนนะคะนี่ และนี่ก็เป็นแฮมนะคะเพื่อนๆ แฮมค่ะ อันเบอร์วันนั้นนะคะที่เกดซื้อมาวันนั้นแหละนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็น แฮมก้อนใหญ่เขาจะต้องตัดนะคะ ต้องสไลด์ก็สุกแล้วน่าทานไหมเอ่ย <laughs> ก็ยังมีหนังอยู่นะมีหนังอยู่ อันนี้เป็นแมกโรนีนะคะแมกโรนีชีสค่ะ นี่ นะคะ ก็ ข้างบนก็เกรียมนิดหน่อยนะคะ แต่เกดชอบที่เกรียมๆนะคะ สามีไม่ไม่เท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าเกดชอบลักษณะนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็น baked bean นะคะเพื่อนๆ baked bean ค่ะ baked bean นะคะ baked bean นี่ขาดไม่ได้ เกดชอบนะ ใส่เบคอนใส่หอมหัวใหญ่นะคะ หอมมากค่ะ น่าอร่อยด้วยนะคะ สามีเป็นคนปรุงค่ะจะบอกว่าอย่าทำหวานมากนะ ฉันไม่ชอบหวาน เขาบอกหุบปากเขาว่างั้น <laughs> You my love.
Thank you.
You're welcome. <laughs> ตอนนี้เราจะมาแลกของขวัญกันนะคะเพื่อนๆ <laughs> นี่คือของขวัญที่เกดซื้อให้คุณสามีนะคะ สองถุงนะ แล้วก็อันนี้เป็นของขวัญที่คุณสามีซื้อให้นะคะ นี่คือ สิ่งที่เขามอบให้เราจะมาดูกันว่าได้อะไรนะคะเพื่อนๆ Open it up and read it.
Hey, don't order me around.
<laughs> เออ คริสต์มาสคนที่นี่นะคะ วันที่เกดเข้าไปซื้อของให้คุณสามีน่ะในร้านเขาน่ะมีผู้ชายหลายคนนะคะ ที่เขาไปหาซื้อของขวัญให้กับภรรยาของเขานะคะ ซึ่งผู้ชายที่นี่ค่อนข้างที่จะเอาใจใส่กับผู้หญิงนะคะ เอาใจใส่กับภรรยา ในวันที่สำคัญสำคัญเขาจะไม่ลืมนะคะ
Thank you. Nice card.
Thank you. Here you are, hello.
All right.
ดูว่าเขาจะชอบหรือเปล่า นะคะ
What can it be?
I don't know.
I know.
What is it?
Stetson aftershave.
<laughs>
Am I smart?
Yeah. ก็เดาถูกนะ ก็เดาถูกนะว่าเขาได้อะไร เออ
I'm a pretty smart fellow, ain't I?
Yeah, you are.
Yeah.
Always, always.
Uh,
เออ เดี๋ยวเกดจะคุยให้ฟังวันที่เกดไปซื้ออ่าของขวัญชิ้นนี้ให้คุณสามีนะคะ ในร้านของเขานะคะ เดี๋ยวไว้เกดจะคุยให้ฟัง เดี๋ยวอาจจะไลฟ์สดนะคะ เดี๋ยวจะคุยให้ฟัง เป็นอะไรที่ตลกมากค่ะวันที่ไปซื้อเนี่ยนะคะ <laughs> เออ
You want that bag?
Yeah. Hey.
Oh.
That's the one. I hope you like it, my love.
Mm.
<laughs> Look at it. Fur. เออ ดูว่าจะชอบหรือเปล่านะ
The watch. You think? Yeah. Yeah, that's nice.
นาฬิกาค่ะเพื่อนๆนาฬิกา This one can is not a
Have to be a latch.
huh? Not
Latch it.
yeah.
Yeah.
You have to adjust it if it's too big for you.
Oh.
You can take it to the shop and then they will do that for you for free.
Oh.
Try on, see how it. นี่ก็อันนั้นก็เกียรซื้อให้นะคะ เกียรชอบเกียรชอบใส่แบบนี้ที่มันจะเป็นแบบสายยืดได้นะคะ อันนี้คือแบบยืดได้ในตัวนะ ไม่ต้องอมีอันล็อกที่ล็อกนะคะ อันนี้ของไซโก้นะ ราคาอยู่ที่สามร้อยกว่าเหรียญนะคะ บอกก็เหมือนแล้ว เดี๋ยวมาเปิดเดี๋ยวมาเปิดของสามีให้นะ ดูกันว่ากล่องนี้มีอะไร โอ้ ไงห่อมาจะสวยงามเลยค่ะ แน่นอนว่าเป็นจิวเวลรี่นะคะเพื่อนๆเพราะว่าไปซื้อมาจากร้านจิวเวลรี่นี่ถุง ตื่นเต้นนะตื่นเต้น ตื่นเต้นตื่นเต้นว่าจะได้อะไร อาหารเอ็นว้าว กล่องให้ดูกล่องก่อน What is it มาแล้ว What
I don't know.
Oh my God. Oh, this is, oh wow. But but the chair is small, my love.
Yeah, I tell him about that, but he said that's a good chain. It's strong.
Really?
And then it has different,
สวยไหม อันนี้เป็นสร้อยคอนะคะ สวยไหม
and it has different holes. You can make it shorter or longer.
Yeah, oh my goodness, it's beautiful, my love.
You like?
Yeah, I like the pendant.
I think it because it sparkle really nice.
Yeah, it's very beautiful. <laughs> Very beautiful. Thank you very much, my love.
Let me see it once. That's a half a carat.
Oh yeah? ครึ่งกะรัตนะคะ ครึ่งกะรัตเขาบอก อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งค่ะ อีกอันหนึ่ง
Mm.
Oh my goodness. They wrap it for free, don't they?
They wrap it.
อ๋อตื่นเต้นตื่นเต้น What is it? <laughs> แต่ละปีสามีก็จะให้ของขวัญตลอดนะคะเออกล่องเล็ก กล่องเล็กนะ อันนี้กล่องเล็ก Oh my god.
Mm.
อันนี้เป็นต่างหูนะเพื่อนๆ อันนี้คู่เก่านี่เก็บได้ตั้งแต่สามีซื้อให้ตั้งแต่ปีแรกที่มานะ คะ
Bigger, right?
It's very nice, my love.
They're three quarter carat.
อันนี้เกือบหนึ่งกะรัตนะคะ อันนี้เขาบอก Oh my goodness, it's bigger than this one.
Yeah. Well, it's three quarter carat.
Oh, last picture. Oh my gosh. That's beautiful. It's sparkling.
Let me see it once, babe.
Uh, it's beautiful, my love. It's very beautiful.
Yeah.
Thank you very much, my love. Thank you very much. Thank you very much.
Now, <laughs> you're welcome. There's a, the bill is in there. Where's it at?
แม่
I put the bill in there.
ใส่เลยนะ ใส่เลย ใส่เลย เดี๋ยวใส่ให้ดู ใส่ให้ดูจะสวยไหม ใส่ให้ดู
Yeah, that that is point fifty three carat.
Oh,
It's over half, and then the other ones are
over half.
three quarter carat. Well, not where to work.
Oh, I never wear thing to work.
Okay. Yeah.
ห้ามใส่ไปทำงานวะคะใครจะใส่เครื่องประดับแบบนี้ไปทำงานเอ่อทำความสะอาดเนาะ
There, here's the receipt for that.
ราคาแพงนะเพื่อนๆสองอันนี้ราคาแพงมากค่ะสามีกำลังตัดแฮมนะคะ ตัดแฮม
Deer was running around everywhere.
No, I was out running around.
Oh.
I didn't, I didn't, I didn't throw out. Well, I, I don't know.
I ain't really sweet.
Green bean casserole.
Is that the first time you ever make it?
Huh?
That's the first time you made it?
Yeah, this is first time.
Oh, I, we always made it.
<laughs> I don't know how it's gonna be good.
Yeah.
Okay.
I don't know if you turn that off, we'll find out.
Yeah. <laughs> Okay. Oh, here is a ham.
Yeah, don't forget that.
นี่แหละค่ะเพื่อนๆบรรยากาศในวันคริสต์มาสนะคะ ตอนนี้น้ำข้างล่างบ้านก็แห้งไปบ้างแล้วนะคะ ก็ดีขึ้นมาใจชื้นขึ้นมาหน่อยนะคะ ฝนก็หยุดตกไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้หิมะก็โปรยปลายแล้วก็ติดลบห้าองศานะคะณตอนนี้สองทุ่มครึ่งนะคะ ติดลบห้าองศาค่ะเพื่อนๆ อากาศที่นี่จะเปลี่ยนเร็วมากนะคะ วันหนึ่งบางครั้งเนี่ยตอนช่วงเช้าแบบอากาศจะอุ่นขึ้นมาหน่อย แต่พอตอนบ่ายๆมาเนี่ยก็คือเริ่มหนาวเย็นลงเย็นลงนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้คือบ่อยมากค่ะนะคะ เมื่อวานนี้ที่ฝนตกนี่อุณหภูมิก็ สูงขึ้นมาอยู่ที่เกือบสิบองศานะคะ เมื่อวานเนี่ยที่ทำให้ฝนตกนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะเพื่อนๆขอขอบพระคุณทุกๆท่านอีกครั้งนะคะ ที่เข้ามารับชมและติดตามทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจดีๆนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกันทุกๆคนในทุกๆวันกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ